วัสดีค่ะ ดิฉันยานิสาทวีแสง ผู้สื่อข่าวภาคสนาม สมาคมสื่อมวลชนออนไลน์และ เอช ดี ส่งเสริม เอช ดี ค่ะ วันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมผู้ป่วยนะคะ คุณเอยาดอง ซึ่งเป็นสมาชิกของเรา แล้วก็ได้รับอุบัติเหตุ รถสิบล้อกับรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ
อ่ามอไซค์ไม่เป็นอะไรอะ
ปูน รถปูนครับ
เออ รถรถปูน
รถ
กับรถมอไซค์ครับ
รถปูน
ค่ะ ปูนรถปูนไม่เป็นไรเลยแต่มอเตอร์ไซค์
หนักครับ
มอไซค์ไม่เป็นไรฮะรถปูนคว่ำ
เอออ๋อมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นไรรถปูนคว่ำ
ปูนเล่น
ค่ะ ทางสมาคมเรานะคะ ก็ได้ มี
มากับใคร
มากับท่านนายกสมาคมค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้นายกคุยหน่อย
ค่ะ เดี๋ยวคุยกับท่านนายกหน่อยค่ะ
อ่า
ค่ะ วันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้คุณเอยาดอง ซึ่งเป็น
เอฮะ
เอยาดอง <laughs> ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ของเราแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ
<laughs>
แล้วเราก็มีประกันเอ่อธนชาติ
ของอะไรฮะ อ่า
แล้วเราก็วันเนี้ยขอให้เขาคุณเอหายไวๆ
ครับผม ขอบ
สุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวจะหาหมอที่ดีที่สุด
อ่า
และไฮเทครักษาดีกว่านี้อีกให้หายไวๆ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวได้หายไวๆ
ค่ะ
พวกเราได้รับ
จะได้ไปร่วมงานกัน
ได้รับข่าวตั้งตั้งแต่แรกใช่ไหมแต่ว่าด้วยภารกิจใช่ไหม
ค่ะติดงานหลายอย่างค่ะ
เลยไม่ได้ ตั้งแต่ อ่าภารกิจเยอะ
แล้วถ้าจะรวมตัวกันมาหมดเนี่ยคือ
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้มา
อ่า <laughs> ครับ
ค่ะ
ก็เลยวันนี้ถือโอกาสเรื่องงามยามดีเนาะเพราะว่าตั้งลำไว้ว่าตั้งแต่ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลแล้วแหละไม่ได้ไปกันเลยติดงานกัน
ค่ะ ค่ะ ก็ รวมตัวจะมาแล้วก็ไม่ได้มา เพราะว่ามัน
ติดนะ มีงานด่วน
คนแต่ละคนคิวไม่ได้อะ
ครับ
ค่ะ
อ่าแต่ละคนมีแต่คนดังไง
ค่ะ ประสบอุบัติเหตุนานหรือยังคะ
ครับ ก็ก่อนอื่นครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกนะครับ แล้วก็ อ่า พี่สื่อมวลชนครับที่มา เยี่ยมและมาดู อ่า ว่าผมเป็นยังไงนะครับ ก็อุบัติเหตุนะครับ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน ครับถึงวันนี้ก็
อืม
สอง เดือนแล้วครับ สอง เดือนอีกสาม
อืม
วัน
อืม
ครับ ก็กระดูกซี่โครงหัก ห้า ซี่ แล้วก็แขน แขนหลุดและหักด้วยครับ มันแขนขวาครับ
อืม
ตอนนี้อาการ ยังทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่ามันยังไม่หาย กระดูกมันยังนั่นอยู่
อืม
ยกของหนักไม่ได้ครับ
ค่ะ
โอ้ยจะไปยกได้ไงอ่ะ
ก็ ก็ยังของ
อืม
ของอีกสัก สักเดือน สองเดือนนี่แหละครับ
อ่าใช้เวลาฮะ
ใช้เวลาอยู่ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังร้องเพลงได้ใช่ไหม
ยังไง ร้องเพลงได้ครับ <chuckles> ร้องเพลงได้
เออครับ อ่าอ่า
แต่ว่ามันก็ มันไปทำอะไรปกติ ขับรถขับราอะไรไม่ได้แล้วครับ
อ๋อรอให้หายก่อน
ต้องจนกว่า
ค่ะ
ใจเย็น
ร่างกายผมจะหายดีครับ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
รอให้คุณเอหายไวๆนะคะ
ครับผม
จะได้ไปกินยาดองแล้วก็ไปขาคล้อง ขาคล้องใหญ่ๆ
ไปขึ้นไปขึ้นรถแห่ได้ไหม
เออไปขึ้นรถแห่กัน
เอาวันนี้นายกมีอะไรมาฝาก
ค่ะ มีของ
อันนี้ก็มีแบรนด์มาค่ะเป็นกำลังใจให้นะให้หาย
ครับผม ขอบคุณครับ
อย่าอย่าถือฮะเดี๋ยวหลุดแล้วแขนหลุดนะ
ไวๆ อย่าถือค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวจะ
มามาช่วยค่ะ เดี๋ยวช่วย
เออแม่คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวแขนหลุดกว่าเก่าอีก
คุณเบนช่วย
<laughs> จ้าจ้าจ้าช่วยถือค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้นะครับอ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่าสุดท้ายนี้จะฝากอะไรไหมครับ <coughs> แฟนเพลงหรือ เอฟ ซี อ่า
ค่ะ
ก็ ผมนะครับ ถ้าผมหายปกตินะครับ ก็ผมยังมีเพลงที่จะทำออกมาอีกประมาณ สาม เพลงครับผมนะแต่
อืม
ที่ทำเสร็จไปแล้ว สอง เพลงก็ยังไม่ปล่อยนะครับ ยังมีเพลงบักโควิดนะครับ
ครับ
เป็นเพลงเร็วเพลงบุญหลาย
อืม
ครับ
อืม
แล้วอีกเพลงหนึ่งกำลังจะทำแต่มันเป็นเพลงสไตล์วัยรุ่นอินดี้นะครับ ก็เป็นเพลงอ่าฮักแฮงพอจากบ่ายดักดมนะครับ
อืมครับ
อันนี้เพลงนี้อาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นรับรองว่าวัยรุ่นต้องต้องต้องดูแน่นอนว่ามันเป็นเนื้อหาที่แปลก
อืม ครับ
อืม
อ่าฮักแฮงพออยากบ่ายดักดมครับผม
ครับ
ป๊าดโถ <chuckles> ฟังชื่อแล้วก็อยากจะฟังแล้วค่ะเพลงนี้
ของของเอบายดากดมของของของพี่อีทของพี่อีทยอดากดม
ครับ
<chuckles>
ก็เพลงนี้ผมแต่งเสร็จอ่าช่วงประมาณก่อนจะเจ็บครับ
อ
มันจะเป็นืเพลงสไตล์อินดี้แล้วก็อ่าผสมหมอลำข้างในครับมี
ม
อัน
อืม
หมอลำด้วย
อันนี้คือฟาดเคราะห์เรียบร้อยแล้วค่ะ
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าต่อไปดวงจะดีแล้วก็จะโด่งดัง
ดังนะร้อยล้านวิวครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แน่นอน
ใช่ค่ะหายไวๆ
ครับ ครับผมฮะ
เป็นกำลังใจให้เนาะ
โอเคครับ
จะได้มาฟังเพลงเพราะๆจากคุณเอยาดองต่อไปเนาะ
เอครับเอ
เอยาดอง อื้อ
<laughs>
เจ๊
หือ
เออยู่เลย
ตกลงจะเปลี่ยนให้หรือเปล่า
อืมเอกับเอเนี่ยมันอะไรมันกันไม่รู้
<laughs> เออ
มีมีคนเรียกชื่อผิดเยอะนะ
<chuckles> ใช่ไหมคะอืม
เออครับอ่า
เอเป็นเอตลอดเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าครับโอเคขอให้หายไวๆเนาะ
ค่ะ โอเค
ค่ะ
ครับผม
ครับ
จ้าจ้าจ้าหายไ
สวัสดีครับ
เราก็เดี๋ยวมีครับส่งท้ายครับก็เดี๋ยวถ้าผมหายดีนะครับก็ไปทำบุญแล้วก็อาจจะเข้าสังกัดใหม่นะครับ
ว
ครับ
มีสังกัดของอ่าของไอ้กีตาร์เรคคอร์ดไม่ก็เจนี่บูไทยประมาณนี้ครับสอง
ครับ
อืม
ค่ายเนี่ยครับ
ครับ
อาจจะเข้าไปอยู่ที่นู่น
โอเค
เอาเพลงเข้าไปเสนอแล้วก็ไปทำครับผมครับ
ครับ จะได้ข่าวดีไวๆนี้เนาะ
ค่ะดีใจด้วยค่ะ
ก็ให้เสร็จ
ครับผม
ค่ะค่ะ
นู่นแหละครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม
โอเคครับ
โอเคค่ะ